ใครแอบใช้แอบเล่นมือถือเรา รู้ได้ทันที ถ่ายภาพให้เราเองอัตโนมัติ ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่ Play Store แล้วพิมพ์ในช่องค้นหาตามนี้ WTMP สัญลักษณ์แอปจะเป็นแบบนี้ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดติดตั้ง ติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิด กด Accept ให้เรากด next ไปเรื่อยๆ ในหน้าแต่ละหน้านี้เขาจะอธิบายการใช้งานให้เรา แต่พวกเราไม่ต้องเดี๋ยวครูหนึ่งจะแนะนำให้พวกเราเอง กด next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  หลังจากที่เรากด next มาแล้ว ในหน้าสุดท้ายเขาจะเป็นแบบนี้ no report ตามนี้นะครับ ถ้ามี no report แบบนี้แล้ว ให้พวกเรามากดตรงนี้ครับ กดปุ่มเปิดปิดตัวนี้ครับ แตะหนึ่งที แล้วกดตกลง เขาจะให้เราอนุญาตให้สิทธิ์การเข้าถึงกับแอปตัวนี้ซะก่อนนะครับ ดังนั้นให้เราอนุญาตไปครับ กดขณะใช้แอป กดตกลง เขาจะเด้งไปที่หน้าการตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือเรา ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ ไม่จำกัดตัวนี้ครับ ติ๊กเครื่องหมายถูก แบบนี้ แล้วกดย้อนกลับไป แล้วกดตกลง เขาจะเด้งกลับไปที่หน้าการตั้งค่าของมือถือเราอีกทีนึง แล้วให้เราไปเลื่อนหา ชื่อแอป WTMP ตัวนี้เพื่ออนุญาตให้สิทธิ์การเข้าถึง กดเข้าไปครับ แล้วโยกสวิตช์ให้เป็น on แบบนี้ เมื่อได้ตามนี้แล้วกดย้อนกลับไป กดย้อนกลับไป เมื่อทุกท่านทำถูกต้องแล้วนะครับ ปุ่มตัวนี้จะเป็นสีเขียวแบบนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้ว ให้เราไปที่มุมขวาบน กดไปที่รูปฟันเฟือง แล้วให้เรามาดูที่ตัวนี้ include list of ตัวนี้จะต้องถูกโยกสวิตช์ให้เป็น on แบบนี้ ถ้าของใครยังไม่ on อย่างเช่น มันปิดอยู่งี้ ให้กด on ให้ได้แบบนี้ เมื่อได้ตามนี้แล้ว ให้เรามาตรงนี้ครับ authentication ตัวนี้ครับ ให้แตะเข้าไป เพื่อทำการสร้างรหัสผ่าน ให้เรากดรหัสผ่านไปได้เลยครับ รหัสผ่านในที่นี้จะมี 4 ตัวนะครับ ให้เรากดตั้งไปตามที่เราต้องการได้เลยครับ แล้วก็ต้องจำได้ด้วยนะครับในที่นี้ครูหนึ่งจะยกตัวอย่างนะครับ ก็คือกดรหัสตามนี้ครับ 3344 นะครับ แล้วใส่อีกครั้งหนึ่งให้เหมือนกันครับ อย่าลืมจดกันไว้ด้วยนะครับ ถ้ามือถือของใครให้สแกนลายนิ้วมือ เราก็กดยืนยันสแกนลายนิ้วมือไปเลยครับ จะได้ง่ายต่อการปลดล็อกในที่นี้ของครูหนึ่งมีก็กดสแกน หลังจากที่เราทำการเซตการตั้งค่าตามที่ครูหนึ่งแนะนำมาทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวครูหนึ่งขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงครับ ในกรณีตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ยเจ้าตัว authentication ตัวเนี้ยครับ ตัวนี้หมายถึง password ก็คือไม่ใช่ว่าเป็น password ที่เวลาเราปิดเครื่องแล้วเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ รหัส 4 ตัวตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น password สำหรับล็อกแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ เวลาทุกๆ ครั้งที่เราจะมาตรวจเช็ครูปภาพ หน้าตาของคนที่มาแอบใช้มือถือเราเนี่ย หรือมาแอบกดโทรศัพท์มือถือเราเนี่ย มันจะมาโชว์ที่ตัวแอปตัวนี้ ดังนั้นเราจะต้องใส่รหัสล็อกเอาไว้นะครับ รหัสตัวนี้ก็คือตัวนี้ครับ ถ้าใครผูกไว้กับลายนิ้วมือ หรือว่ามือถือของใครมีสแกนลายนิ้วมือนะครับ มันก็จะมีสแกนลายนิ้วมือให้เราเห็นแบบนี้สแกนเข้าไป ก็คือสะดวกขึ้นนะครับ ในกรณีตัวนี้นะครับ อันนี้คือรหัสเข้าแอปเท่านั้นเอง ยังไงก็จดเอาไว้ด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่สามารถดูรูปคนร้ายได้นะครับ อันนี้จะเป็นรหัสคนละตัวกับที่เราล็อกมือถือเราต้องแยกให้ออกนะครับ เพราะเวลาที่เราปิดมือถือเปิดขึ้นมาใหม่เนี่ย อันนั้นคือรหัสล็อกหน้าจอที่เราใช้งานปกติของเราเป็นปกติอยู่แล้ว อันนั้นนะครับ โอเค เมื่อทราบวิธีการ เมื่อเราทำการเซตการตั้งค่าตามที่ครูหนึ่งบอกมาทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ทราบตามที่ครูหนึ่งแนะนำมาทั้งหมดแล้วนะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้ว ทีนี้เรามาดูขั้นตอนและวิธีการใช้งานกันเลยครับ เราก็กดย้อนกลับไป เมื่อแอปพร้อมใช้งานและพร้อมถ่ายภาพ บุคคลที่มาแอบใช้มือถือเรา มันจะมีปุ่มสีเขียวๆแบบนี้ อันนี้คือพร้อมใช้งานแล้ว เราก็กดปุ่มโฮมแล้วเราก็ปิดพักหน้าจอตามปกติของเราได้เลย แต่ถ้าไม่ได้ใช้งานแล้ว เราก็จะกดปิดอย่างนี้ก็คือเป็นสีเทาๆนี้ อันนี้จะไม่มีการถ่ายภาพใดๆทั้งสิ้นเลย เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการใช้งานกัน เรากดเปิดให้เป็นสีเขียวแบบนี้ครับ ซึ่งข้อดีของแอปตัวนี้นะครับ สามารถถ่ายภาพคนที่เขามาแอบเล่นมือถือเราทั้ง2แบบ คนแบบแรกก็คือไม่รู้รหัสล็อกหน้าจอเข้ามือถือเราไม่ได้ อันนั้นเขาจะถ่ายไว้ให้ กับแบบที่2ก็คือ แอบถ่ายภาพคนที่รู้รหัสหน้าจอของเรา เขาใส่รหัสหน้าจอเข้ามาแล้ว แล้วเขาแอบเล่นในมือถือเรา อันนั้นก็จะถ่ายภาพคนคนนั้นไว้ด้วย เมื่อทราบตามนี้แล้วเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยครับ ก็ให้เราเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ อันนี้คือแอปพร้อมใช้งาน และกดปุ่มโฮมออกไปครับ แล้วก็กดปิดพักหน้าจอตามปกติ วิธีการใช้งานเนี่ยไม่ต้องอะไรมากมายเลย คือถ้าเราเซตเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เอามือถือของเราที่เราเซตเสร็จแล้วนะครับ เอาไปวางไว้บนโต๊ะทำงานที่ทำงานหรือว่าในห้องเราตามปกติเลยทำตัวตามปกติเลยครับ อันนี้แค่เราอยากจะจับผิดใครมันกันแน่ที่มันแอบมาส่องมือถือเราเครื่องนี้ครับ เราก็มาวางนะครับ พอวางเสร็จปุ๊บทีนี้ มาดูในส่วนของคนร้ายกันบ้างครับ แล้ววันดีคืนดีมีคนร้ายครับ แอบเข้ามา เขาไม่รู้รหัสหน้าจอมือถือเรานะครับ ว่ารหัสอะไร เขาก็พยายามใส่ครับ ใส่มั่วๆของเขานี่แหละ เอ๊ะรหัสอะไรเนาะเขาก็ไม่รู้นะครับ เขาก็ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือ1คนแล้วนะครับ มาดูคนที่2บ้างครับ เขารู้รหัส เขาแอบมาปุ๊บ แล้วเขาก็ใส่รหัสล็อกหน้าจอ เข้ามาได้นะครับ คนที่2เขาเข้ามาได้ปุ๊บ เขาก็จะมาเล่นอะไรต่างๆ บนมือถือเรานะครับ เขาก็เข้าแอปนู้นแอปนี้นะครับ มาดูข่าวสารมาดูว่ามาส่องอะไรพูดง่ายๆนะครับ ว่า เอ๊ะเราไปดูอะไรที่ไหนหรือเปล่านะครับ มา Messenger เรา ไปเข้า Messenger เราไปเข้าดูว่าเราคุยกับใครคนไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะครับ เข้า Messenger ไม่พอเขาไปส่องที่ TikTok เราอีกนะครับ เข้าไปที่ TikTok เรานะครับ เขาก็ไปปัดไถฟีด อะไรต่างๆนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะมีคนอยู่2ประเภทแล้วนะครับ อันนี้ พอหลังจากที่ เขาคนนั้นนะครับเขาแอบใช้เรียบร้อยแล้วเขาก็ปิดเอาไว้ อันนี้หลังจากที่คนร้ายเขาเรียบร้อยแล้วเราเดินกลับมาที่โต๊ะทำงานเราตามปกติเราก็ไปหยิบมือถือเราเราก็มากดตามนี้เราจะได้รู้กันแล้วครับว่าใครกันแน่แล้วเช็คยังไงไปดูกันต่อเลยครับวิธีการเช็คก็ง่ายๆครับเราก็กดเข้าไปแล้วก็เข้ามือถือเราตามปกตินะครับแต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือให้เราไปที่แอปตัวนี้ครับแอปที่ครูหนึ่งสอนให้พวกเราติดตั้งและเปิดใช้งานเอาไว้นะครับเราก็กดเข้าไปแอปจะถามหารหัสผ่านถ้ามือถือของใครผูกไว้กับลายนิ้วมือก็ใส่ลายนิ้วมือลงไป พอเปิดเข้ามาแล้วจะโชว์ขึ้นมาให้เราทราบว่าตัวล่างสุด device not unlock ก็คือบุคคลคนนี้ปลดล็อกไม่ได้แต่เขาพยายามจะปลดล็อกเข้ามาใช้มือถือเราอันนี้คนแรกบุคคลที่2คนนี้รู้รหัสหน้าจอมือถือเราเขาปลดเข้ามาได้แล้วส่วนตัวบนสุดก็คือตัวเราเองตอนนี้แหละครับตัวเราเองเพราะเราปลดล็อกเข้ามามันจะเขียนว่า device unlock นะครับก็คือเข้ามาอย่างถูกต้องแล้วก็ถ่ายเราไว้ซึ่งเขาจะบอกเดือนวันแล้วก็เวลาให้เราทราบด้วยบุคคลคนนี้มาแอบใช้มือถือเราช่วงเวลาไหนเดือนอะไรตามนี้เดี๋ยวคุณหนึ่งเอาให้ดูคนแรกก่อน นี่หน้าตาของคนร้ายครับ จะเรียกว่าคนร้ายหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจน่าจะเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นในข้อมูลมือถือเราดีกว่านะครับอันนี้คนแรกมาดูคนต่อมาแล้วกด next ตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่ คนต่อมาเดี๋ยวคุณหนึ่งกดออกไปเลยเดี๋ยวกดย้อนออกไปก่อนพวกเราจะได้ไม่งง อันนี้คนแรกนะครับมาดูคนที่2ครับคนที่2นี่คือ device unlock คนนี้คือเขารู้รหัสล็อกหน้าจอเราเลยก็คือเขาใส่รหัสล็อกหน้าจอแล้วเข้ามาในมือถือเราได้เห็นหน้าเขาด้วยนะครับว่าเขาคือใคร ยังไม่พอครับ เรารู้ด้วยครับว่า เขามาเล่นแอปอะไรบ้างในมือถือเราเห็นไหมครับหน้าจอหลักของระบบก็คือเขาอยู่ในหน้าจอหลักและดูข้อมูลต่างๆเราเขามาแอบส่อง Messenger เราเขามาแอบส่อง TikTok เราเนี่ยเห็นไหมครับ บอกรายละเอียดไว้หมดเลยครับไอ้กรณีหลังนี้คือกรณีที่เขารู้รหัสล็อกหน้าจอเรานะครับแต่เราอยากจะรู้ว่าเฮ้ย เขาแอบไป ดูข้อมูลอะไรเราส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคุณแฟนๆกันทั้งหลายครับอาจจะไม่ไว้ใจกันแล้วก็อยากจะรู้ว่า คุณแฟนเขาไปเล่นแอปอะไรอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับก็ไม่ได้แนะนำให้ทะเลาะกันนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นแอปเอาไว้เพื่อจับผิดว่าใครมาแอบใช้มือถือเรานะครับแอบใช้แอบส่องอะไรเงี้ยครับนะฮะนี่ ทีนี้ กดย้อนกลับไปกดย้อนกลับไปก่อนนะครับทีนี้มาที่หน้าหลักพอหลังจากนี้แล้วนะครับเราไม่อยากจะเก็บภาพต่างๆนี้ไว้แล้วนะครับเราอยากจะลบออกก็ลบได้ครับวิธีการลบให้เรากดปุ่มปิดตัวนี้ก่อนครับปิด ให้เป็นสีเทาแบบนี้ แล้วให้เรากดค้างไว้ เราก็สามารถกดถังขยะตรงนี้ได้เลยแต่ในที่นี้คุณหนึ่งจะลบทั้งหมดนะครับเราก็กดเลือก อย่างเงี้ยครับกดเลือกไปเลือกไปเสร็จปุ๊บเราก็กดถังขยะครับ แล้วกดตกลง ออกไปแล้วครับ แล้วก็ถ้าเราปิดแบบนี้ตัวแอปจะไม่ทำงาน ก็คือเขาจะไม่ถ่ายรูปคนร้ายให้เราเห็นแต่นี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะถ่ายภาพคนร้ายนะครับ ในขณะที่เราปิดเครื่องอะไรเงี้ย เราก็กดเข้าไปที่แอปครับ แล้วกดเปิดแบบนี้ แยกให้ออกนะครับ รหัสที่ครูหนึ่งพาพวกเราตั้งรหัส 4 ตัวนั้น รหัสนั้นคือรหัสเข้าแอปตัวนี้เท่านั้น ส่วนรหัสล็อกหน้าจอมือถือเราก็ยังใช้งานอยู่ตามปกติ มันจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ อย่างแรกที่ครูหนึ่งบอกไว้ก็คือ ถ้าคนเขาไม่รู้มันก็จะถ่ายภาพให้มาด้วยแบบนี้ และถ้าเกิดว่าคนที่รู้รหัสล็อกหน้าจอเรา มันก็จะถ่ายภาพเหมือนกัน แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามา เขาจะบอกรายละเอียดด้วยครับว่าคนคนนั้นปลดรหัสล็อกหน้าจอเราเข้ามาแล้ว เขาไปแอบส่องแอปอะไร เขาไปดูแอปไหน เราก็สามารถเช็คได้แบบง่ายๆนำไปใช้กันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปแบ่งปันความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆร่วมกันด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ